ป้าป้าก็บอกไม่ไม่เป็นไรไปเลย ครับคุณอ๋องครับ ใช่
ใช่จ้ะอยาก
สนุกดีครับวันนี้มา
พอก่อน
ป้าบอกว่า <laughs> ทีประธานทำมันถามกูแล้วมึงวิ่งไปก่อนเลย <laughs> ไม่นานป้าเพราะอ๋องเขาไม่ได้ถามเยอะ
พอไหมคะ
พร้อมครับ
พี่ๆทางซูมพอไหมครับ
ผมมองอ๋องแล้วกันเนาะเป็นเหมือน
ไม่มอง
interview ได้ไหมฮะ เมื่อกี้ได่เขายังมองอ๋องเลย
มองอ่องบ้างมองกล้องบ้างได้ไหมหักห้ามใจการมองอ่องดูได้ไหมพี่
โอเคได้ โอเค ครับ
อ่องขอละกันว่าแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานเนาะโอเคครับ
ได้ครับคุณอ๋องครับ
อยากให้พี่บอยพูดถึงภาพรวมของงานวันนี้หน่อยจ้ารู้สึกไงบ้างกับความรู้สึกที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้จ้า
ก็จริงๆแล้วโลกเปลี่ยนเนาะก็ปกติแล้วเวลามีการจัดแถลงข่าวหรือว่ามีงานอีเวนต์ต่างๆ เราก็จะไปอยู่ตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าเป็นสถานที่ที่คนเยอะๆ มีโอกาสได้มาดูเรา แต่พอโลกเปลี่ยนปุ๊บ วันนี้ค่อนข้างเป็น private เหมือนแบบ เป็นเป็นงานแถลงข่าวที่ค่อนข้าง private แต่ก็รู้สึกดีนะฮะ เราก็รู้สึกปลอดภัยด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้วิธีผ่านทางซูมเอา หรือว่าใช้โซเชียลเข้ามาให้ให้แฟนๆ Mattress City เนี่ยได้มีโอกาสได้ดูเรา เราก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่ แล้วก็ก็สนุกสนานดีครับ เพราะว่าเราก็มีโอกาสได้มาเจอกับ Just ต่างๆ แล้วก็เรามาเจอกับนักนอนที่เข้ารอบมาด้วยอะไรเงี้ยฮะก็เราก็จะได้เห็นหน้าเขาจริง ๆ ก็รู้สึกดีใจสนุกดีครับ
คิดว่าคิดเคยคิดไหมครับว่าจะมีอาชีพนี้ขึ้นมาจริงๆนักนอนเนี่ยพี่
ไม่เคย ผมว่าทีมครีเอทีฟค่อนข้างเก่งมากเลยที่ใช้ใช้เรื่องของแคมเปญเรื่องของนักนอนขึ้นมาเพื่อที่จะเฟ้นหานักนอนตัวจริง และที่สำคัญได้เงินเดือนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ารายได้ขั้นต่ำยังอยู่ที่แบบหมื่นต้นเลยอ่ะแต่นี่คือ่นอนเรานอนแล้วเราเราได้เงินแบบหลักหมื่นต่อเดือนอะไรเงี้ยผมว่าเอ้ยมันน่ามันน่าสนใจมากเราก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีแบบแคมเปญแบบนี้เกิดขึ้น
ใช ครับ อยากให้แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการพักผ่อนหน่อยพี่บอยครับว่ามันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันยังไงบ้างจ้ะพี่
มีผลมากฮะ เพราะจริงๆ แล้วเป็นคนคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการนอนมาก และเรื่องของฟูกที่นอนน่ะสำคัญกับตัวเรามาก เพราะว่า ครึ่งชีวิตอย่างที่น้องไดเคยบอกไปว่าครึ่งชีวิตของเรามันคือเรื่องของการนอนการพักผ่อน แล้วก็ที่ผ่านมาเคยไปเจอเตียงหรือว่าไปเจออะไรที่มันไม่แมทช์กับ ร่างกายเราสรีระของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเรานอนแล้วเหมือนพักผ่อนไม่เต็มที่หลับไม่ลึกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการพักผ่อนในตัวเรานะประสบการณ์นะก็คือ ตัวที่นอนที่เหมาะกับสรีระของเราเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการพักผ่อนของเรา
มีทริคไหมครับทริคในการชาร์จพลังให้นอนได้เต็มอิ่มสำหรับวันใหม่
แดกเหล้าเยอะๆแล้วก็หลับไปอ่ะไม่เอา
ใช่
อันนี้ไม่เอา คือ <laughs> คืออย่างนี้ คือเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนเราจะไม่ค่อยได้ลองลองลองฟูกไว้อ่อง
เออ ครับ
เราจะมีความรู้สึกว่าอ่ะตัวนี้แพงตัวนี้คิดว่าน่าจะได้นะ
เออ
เอาตัวนี้แล้วกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นวิธีที่ผิด
ครับ
ตัวตัวตัวผมเองอ่ะผมจะชอบเรื่องของการแบบ ขอมีโอกาสได้ลองก่อน หรือ
อืม
ดูรีวิว
อา
ว่าสรีระคนนี้เรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยตรงกับเราเปล่า
ครับ
แบบเป็นสไตล์เดียวกันหรือเปล่า range อายุใกล้เราเปล่า
อืม อา รูปร่าง คใกล้เราไหม
รูปร่างเป็นยังไง หรือว่าครอบครัวเขาอยู่ยังไง มีภรรยาไหมมีลูกไหม
อืม
แล้วเขาได้ดูรีวิวแล้วเขาลองแล้วเขารู้สึกยังไง
อืม
แล้วก็ไอ้ปัญหาที่เขารู้สึกหรือว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังเจอเนี่ยเป็นปัญหาเดียวกับเราหรือเปล่า
ครับ
อันนั้นก็ทำให้เราตัดสินใจได้ หรือถ้ามีโอกาสจริง ๆ ก็ไปลองที่นอนที่มันเป็นของจริง
ไปลองเลย
ไปลองเลย อย่าไปมัวอายอยู่ถอดรองเท้านิดนึงแล้วกันอย่าใส่รองเท้าขึ้นเข้าไป
อืม ครับ
แล้วก็ไปเอนนอนไปพลิกตัวดู แล้วถ้ามันรู้สึกว่าเราเราชอบนะ
อา
ชอบไม่พอถามเซลล์ด้วยว่า material ตัวเนี้ยมันช่วยเราไหมเป็นคนชอบเหงื่อออกหลัง
อา
นึกออกป่ะหรือว่าไปเจอ
ครับ
material ที่มันมันค่อนข้างที่จะไม่ระบายอากาศอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เราเหงื่อออกหลังไง
อืม เหงื่อออก
เออเราก็ต้องให้ความรู้แล้วก็ต้องใส่ใจกับสิ่งที่เราจะเอามาอยู่ในบ้าน
อืม
แล้วเราต้องอยู่กับเขาแบบทุกวันอ่ะอันนี้ต้องใส่ใจมากขึ้น
เป็นทริกแบบพื้นฐานเลยนะ
ครับใช่แล้วต้องละเอียดนิดนึงอ่ะต้อง
เพราะ
detail กับมันหน่อย
เออ ครับ ตื่นเต้นไหมครับเดือนหน้า
เดือนหน้า
จะได้เห็นหน้าทายาทตัวน้อยแล้วพี่บอยจ๋า
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลยเนาะ
ไม่เคยมีในชีวิต
อ่ะแน่สิ
เออ แล้วก็พอพอพอเกิดขึ้นกับเรา เรารู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งใหม่มาก
<laughs> ครับ จ้ะ
เป็นสิ่งใหม่แล้วก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็คืออยากจะเสกปุ๊บออกมาเถอะลูก
อืม ตื่นเต้นเนาะ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่แป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวนะครับ จะได้เห็นหน้าเจ้าตัวเล็กแล้ว
ใช่ใช่ ก็ตอนแรกคิดว่าเก้าเดือนน่าจะแบบนานเนาะ
ครับ
แต่พอมันพอเรารู้ว่ามีเรามีลูกนะ แล้วก็
อืมอืม
เวลาผ่านไปก็เราก็ใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ครับ
เออแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแล้วเตรียมตัวยังไงบ้าง
เดือนหน้าละ
ดูแลภรรยายังไงบ้างจ๊ะตอนนี้
ก็เอ่อพยายามคือเมียเป็นคนกินน้อย
ครับ
เอาเมาส์เมียอีกแล้วกู
เมาเมีย
<laughs> เมียเป็นคนไม่เขาเป็นคนกินน้อยกินอะไรก็ได้เขาชอบกินแบบสปาเกตตี้หรือว่าเป็นคอนเฟลกนมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ครับอืม อืม จ้ะ
เราก่อนออกจากบ้านที่เราสั่งอาหารนะเราจะสั่งเผื่อเขาไว้รอ เพราะว่า
อืม
ถ้ารอเขาสั่งอ่ะเขาจะไม่ค่อยสั่ง
อา
อ่ะเราออกมาเรากินข้าวใช่ไหมอ่ะกลางวันเขาก็กินอะไรก็ได้อ่ะกะเพราไก่ไปแล้วกันเธอไม่เผ็ด
อืม อา เออ
ต้มข่าไก่ไปแล้วกันนะเออข้าวหน้าไก่ไปแล้วกันนะ
โอ้นี่คุณดูแลดีมากเลยนะเนี่ย
ไม่ก็พอทำได้สร้างภาพไปงั้นแหละฮะ
อืม <laughs> แต่ทำจริงๆเออ
<laughs> ก็ทำจริงๆ อยากให้เขากินไง เออกินข้าวบ้างเถอะเออ
อืม
อะไรอย่างงี้
แล้วมีไปซ้อมแบบอาบนงอาบน้ำลูกแบบเตรียมคลอดเตรียมอะไรอย่างงี้บ้างยัง
ก็จะซ้อมอาบน้ำเมียก่อน เพราะว่าก่อนที่จะอาบน้ำลูก เราก็ต้องอาบน้ำเมีย
อาบน้ำเมียไม่ต้องซ้อมแล้วมั
ยังยังยังรอรอไปที่โรงพยาบาลก่อน
้ง
แล้วก็เดี๋ยวให้คุณหมอนางพยานางพยาบาลเนี่ยเป็นคนแบบว่าสอนเราวิธีการอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คือไม่ได้ห่วงมากนะ
อืม นางพยาบาล ครับ ครับ
เพราะว่าตอนเราเด็กๆอ่ะ
อืม
แล้วเราก็มีน้องมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อาเราก็เคยช่วยเลี้ยงมาแล้ว
เราก็จะเก็บอึเก็บฉี่อะไรมาตลอดเคยเลี้ยงมาตลอดช่วยอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าไม่น่ายากมากครับ
อา ครับ อืม แต่ได้ข่าวว่าเห่อมาก ก็คือซื้อทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกไว้แล้วหมด
เตรียมเตรียมไว้ก่อนเลยพี่อ๋อง
ทุกอย่าง
เตรียมไว้ก่อนเลยเพราะว่าผมผมกลัวว่าตอนที่เราน้องออกมาแล้วอะแล้วเรากลัวไม่มีเวลาที่จะไปซื้อของใช่ไหมฮะบางทีซื้อของแม่เขาก็อยากดูด้วยว่า
ครับ อา
ซื้ออะไรมาให้ลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้เวลานี้แหละตอนที่เขายังไปไหนมาไหนได้และยังไม่คลอดเนี่ยซื้อเตรียมเตรียมเตรียมไว้ก่อนอะไรที่มันควรจำเป็นเราก็ซื้อไว้ก่อน
อืม อืม ก็ไปซื้อเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผมฮะ
นะครับ ตอนนี้โควิดเหมือนจะกลับมาอีกรอบหนึ่งกังวลอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ครับ
พี่บอยครับ?
เอ่อสิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือเราไม่ได้กังวลตัวเองเลยนะเรามีแต่กังวลภรรยาแล้วก็ลูกที่จะเกิดมาอะไรเงี้ยผมว่าการใช้ชีวิตมันคงต้องระวังมากขึ้นกว่านี้ก็จริงๆแล้วเราเลี่ยงไม่ได้อะ
จ้ะ อืม ครับ อืม ครับ
บ๊ายบายพี่ไดจริงๆแล้วเราเลี่ยงไม่ได้เนาะเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะจะจะหนีไวรัสไปแต่เรามีความรู้สึกว่าเราทำยังไงให้อยู่กับเขาได้โดยที่เราปลอดภัยมากที่สุดก็จริงๆมาตรการอะไรต่างๆนานาไอ้ทุกวันที่ที่เราทำอ่ะมันก็ถือว่า
ครับ อืม ดีอยู่แล้วเนาะ
เออมันดีมันเป็นระบบอยู่แล้วเนาะมันเป็นรูทีนเราต้อง
อืมทำให้ดีเท่าเดิมอะ
เออใส่แมสเนาะล้างมือเนาะ
อืม
swab test เนาะมันก็ต้องมีอะไรพวกนี้เราก็ต้องทำให้เป็นประจำ
ครับ
นะฮะแต่วันไหนที่เราจะเกิดจะไปจั่วไปเจอขึ้นมาแล้ว
อืม
มันก็ช่วยไม่ได้
เออ
ก็เขาก็เป็นไวรัสอะทำไงได้เราไม่ได้เห็นเขาใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่
ถึงเวลาก็ต้องรักษากันไปแต่ห่วงที่สุดคือเด็กอะแหละที่ที่กำลังจะเกิดมาแล้วเขายังไม่มีวัคซีนป้องกันอะไอ้ตรงนี้เราก็กลัวที่สุดแค่นั้นแหละอืม
ครับอะ สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงทุกคนบ้างครับ กับสถานการณ์ตอนนี้ครับ
ครับผมก็ยังไงก็เอ่อเราเลี่ยงไม่ได้เนาะทุกคนครับแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยที่มาดูแลตัวเองแล้วก็เอ่อดูแลสังคมให้มากขึ้นผมว่าถ้าทุกคนใส่ใจที่จะป้องกันดูแลเว้นระยะผมว่าสิ่งพวกนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยห่างไกลจากโควิดไม่มีใครอยากเป็นและผมก็เชื่อว่าคนที่เป็นก็ไม่ได้อยากเป็นแต่ถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้วรักษาแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเองฮะที่สำคัญขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่าไปเครียดมากเพราะว่าเครียดมากแทนที่จะกลัวเรื่องโควิดกลายเป็นกลัวโรคประสาทแทนครับผมขอบพระคุณครับเชิญน้องลูกตือครับผมเนี่ยผมเร็วเห็นไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเจ็ดนาทีเอง